สวัสดีค่ะ วันนี้แอมก็จะพาทุกคนมากินอาหารจีนนะคะ หูฉลามค่ะ อยู่ในโตเกียวตรงกินซ่าเลยค่ะ ร้านชื่อ Tsukushiro นะคะ หน้าร้านอาหารก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
安っ。1万5000円。
ก็ประมาณว่าสามีนะคะ ปกติเขาจะมากับที่บริษัทนะคะ ทานตอนเย็น ซึ่งตอนเย็นอาหารมันก็จะแพงหน่อยอะค่ะ แล้วนี่คือมาทานตอนกลางวันนะคะ เซ็ตมันก็เลยจะถูกลงค่ะ ตอนนี้เราก็จะลงไปข้างล่างนะคะ มันจะอยู่ชั้นล่างค่ะ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินลงบันไดนะคะ รู้สึกว่าเขามีลิฟต์เหมือนกันค่ะ เผื่อใครไม่สะดวกเดินลง นี่ถึงแล้วค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องฉีดล้างแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ ก่อนเข้า พอเข้ามาร้านก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สไตล์จีนๆ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดหน่อยค่ะ เรามาวันธรรมดา ตอนกลางวันแบบไม่ได้จองนะคะ เข้ามาก็ต้องรอประมาณ 2-3 โต๊ะ แต่ก็ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ นี่ระหว่างที่รอเราก็มาดูกุ้งหอยปูปลาตรงนี้นะคะ มีหูฉลาม ใหญ่เนาะ ถึงคิวแล้วค่ะ เข้าไปกันเลย ก็รอประมาณแค่ 10 นาทีเองอะเนาะ นั่งเล่นมือถือแป๊บหนึ่งก็ได้เข้าแล้วค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ โต๊ะเขาก็สวยดีเนาะ มาดูเมนูกันดีกว่าค่ะ โอ้ยสีเงินชะ มีภาษาอังกฤษให้ด้วยนะคะ แต่ก็ไม่มีรูปเนาะ ランチセット。
うん。
コース。25,000、39,000、55,000まで。อันนี้ก็จะเป็นเมนูเครื่องดื่มนะคะ วันนี้เราก็จะสั่งเซตนี้กันค่ะ เซตหูฉลามนะคะ คนละ 3,850 เยนค่ะ สั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่ล้างมือนะคะ เพราะว่าจานแรกนะคะ จะเป็นน้องกุ้งค่ะ มาแล้วน้องกุ้ง ดูสดมาก น่าจะเป็นกุ้งที่ว่ายมาจากในตู้เมื่อกี้ หมุนหมุนหมุน โอ้ น่ากิน น่ากิน ให้สามีโชว์แกะกุ้งค่ะ แกะเร็วมากค่ะหัว ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่โหยแบบดูชุ่มฉ่ำ ใครชอบกินหัวกุ้ง ใครชอบดูดหัวกุ้ง แต่แอมไม่ดูดค่ะ ดูดไม่เป็น ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ จานต่อไปมาแล้วค่ะ ก็จะเป็นหอยเชลล์ราดซอส เนื้อปูแล้วก็ ผักกาดแก้วค่ะ น่ากินไหมน่ากินไหม จานนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนึ่งกับขิงนะคะ อร่อยมาก ปกติไม่ชอบกินปลาหมึกแต่ที่นี่กินได้ค่ะ แล้วอาหารจานหลักของเราก็มาแล้วนะคะ หูฉลามใหญ่ๆเลย น่ากินมาก เสร็จแล้วก็มีซุปไข่ ข้าวสวย แล้วก็หมั่นโถค่ะ หมั่นโถอันนี้ สั่งแยกมานะคะ เพราะว่าคุณสามีอยากทาน นางอยากเอามาจิ้มกับซุปหูฉลามค่ะ อันนี้ก็คุโรสึที่เอาไว้ราดหูฉลามนะคะ ข้างล่างเขาจะมีถั่วงอกให้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวทานก่อนเลยนะคะ ปิดท้ายด้วยของหวานค่ะ อันนินโทฟู ภาษาไทยก็เต้าหู้อัลมอนด์หรือเปล่าคะ นิ่มมากอันนี้ เด้งดึงเด้งดึง ทานเสร็จแล้วค่ะ ก็ขอแวะมาดูห้องน้ำนิดนึง นี่เข้ามาเป็นอย่างนี้ มีที่ล้างมือ ธรรมดาเลยค่ะ ไม้จิ้มฟัน แล้วก็ที่บ้วนปากนะคะ ออกมาแล้วนะคะ ก็คุณสามีก็รอจ่ายตังค์อยู่ค่ะ ดูซิวันนี้เท่าไหร่เอ่ย 11,600 เยนนะคะ ก็เพราะว่าเรามีสั่งน้ำสั่งมันโถเพิ่ม มันก็เลยเป็นหมื่นเนาะ ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย